ตั้งค่าแจ้งเตือน app K plus แล้วมีเงินเข้าออกทำไมระบบไม่แจ้งเตือนเป็นเพราะสาเหตุอะไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับประสบปัญหาตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออก app K plus เมื่อมีเงินเข้าออกทำไมระบบไม่แจ้งเตือนนะครับ เหมือนในรูปภาพนี้นะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยและแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ เพื่อนๆไปตั้งค่าโทรศัพท์ ไปปิดการแจ้งเตือนของแอปนั่นเองนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดค้างไว้ที่ app K plus จากนั้นนะครับจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมา ให้เพื่อนๆกดตรงที่ข้อมูลแอปตรงนี้นะครับ กดตรงที่จัดการการแจ้งเตือน ให้เพื่อนๆนะครับ กดเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการแก้ปัญหา app K plus ไม่แจ้งเตือนเงินเข้าออกง่ายๆนะครับ นอกเหนือจาก app K plus กสิกรไทยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆมีแอปธนาคารอื่น ตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกเอาไว้ แอปไม่แจ้งเตือน เพื่อนๆก็สามารถทำเหมือน app K plus ได้นะครับ หรือหากเพื่อนๆมีแอปอื่นๆนะครับ แล้วมีการแจ้งเตือนอยู่บ่อยๆ สร้างความรำคาญ เพื่อนๆก็สามารถปิดแอปที่มันกวนใจได้เช่นกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ